PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อพื้นที่ที่น่าทึ่งมาก ๆ ของจีโนมนะครับ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเหมือนเป็นสสารมืดทางพันธุกรรม
อ๋อ หมายถึงส่วน non-coding ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ส่วนที่ไม่ใช่รหัสเนี่ย ปกติเข้าใจยากมาก ๆ เลย แต่ว่าตอนนี้มี เอ ไอ ตัวใหม่ ชื่อ AlphaGenome กำลังจะเข้ามาช่วยไขปริศนานี้
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ละค่ะ โดยดูจากเอกสารเกี่ยวกับ AlphaGenome การประยุกต์ใช้เพื่อวิจัยและอุตสาหกรรมชีวเทคโนโลยีนะคะ
ครับผม
เราจะเน้นดูว่า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมันช่วยนักวิทยาศาสตร์จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ในการแก้ปัญหาชีววิทยาที่มันซับซ้อนซับซ้อนนะคะ
หลักๆ มีด้านไหนบ้างครับ
ก็จะมี สาม ด้านหลักๆ ค่ะ คือเรื่องการทำความเข้าใจโรค แล้วก็เรื่องชีววิทยาสังเคราะห์ แล้วก็การวิจัยพื้นฐานเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีเรื่องศักยภาพสำหรับโรคหายากด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า การทำความเข้าใจโรค โดยเฉพาะพวกโรคที่มาจากส่วน non-coding ดี เอ็น เอ เนี่ย เอ่อ มันยากยังไงนะครับ ทำไมถึงบอกว่ามันเหมือนงมเข็ม
ค่ะ คือความยากมันอยู่ตรงที่ว่า variant หรือการเปลี่ยนแปลงในส่วน non-coding เนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนตัวโปรตีนโดยตรงเหมือนในส่วนที่เป็นยีน
อ๋อ ครับ
มันอาจจะไปกระทบกับการควบคุมยีนแทน ซึ่งอาจจะอยู่ไกลออกไปมากๆก็ได้ ทำให้หาสาเหตุยากค่ะ แต่ AlphaGenomics เนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยค่ะ
มันช่วยยังไงครับ
คือมันสามารถระบุ variant ที่น่าสงสัยพวกนี้ได้แม่นยำขึ้นมากค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในส่วน non-coding ลึกๆ หรืออยู่ห่างจากยีนมากๆก็ตาม
อืม อืม
และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ชี้ตำแหน่ง variant เฉยๆ นะ แต่มันยังช่วยตีความผลกระทบที่ซับซ้อนได้ด้วย เช่นเอ่อ variant จุดเดียวอาจจะกระทบยีนหลายตัว หรือไปยุ่งกับกระบวนการ splicing ที่เป็นการตัดต่อ อาร์ เอ็น เอ อะค่ะ
โอ้โห แสดงว่ามันให้ข้อมูลเชิงลึกกว่าเดิมเยอะเลย มีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับ อย่างในเอกสารที่พูดถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาว ที เอ แอล แอล
ใช่ค่ะ กรณี ที เอ แอล แอล นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย ปัญหาคือยีนชื่อ ที เอ แอล วัน เนี่ย มันถูกเปิดใช้งานผิดปกติในเซลล์มะเร็ง
ครับ
ซึ่งเกิดจาก mutation หรือการกลายพันธุ์ในส่วน non-coding ที่อยู่ไกลออกไปมาก ๆ เลยนะคะ AlphaGenome เนี่ยทำนายได้เป๊ะเลยว่า mutation ตรงนั้นน่ะ มันไปสร้างตำแหน่งให้โปรตีนอีกตัวชื่อ เอ็ม วาย บี เข้ามาเกาะได้
เหมือนสร้างที่จอดใหม่ให้โปรตีน เอ็ม วาย บี เหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือสร้าง binding motif หรือตำแหน่งจับของ เอ็ม วาย บี ขึ้นมาใหม่ ในจุดที่ไม่ควรจะมี แล้วกลไกนี้เนี่ยก็พิสูจน์ยืนยันได้จริง ๆ ในห้องแลบด้วยนะคะ
โห สุดยอดเลย แสดงว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เดา แต่ให้คำอธิบายที่จับต้องได้จริง
ถูกต้องค่ะ มันให้คำอธิบายเชิงกลไกที่น่าเชื่อถือมาก ๆ ซึ่งเป็นประโยชน์มหาศาลเลย
ๆ น่าทึ่งมากครับ เหมือนเราเริ่มมีไฟฉายส่องเข้าไปในสสารมืดของจีโนมแล้ว ทีนี้จากการเข้าใจธรรมชาติมาสู่การสร้างบ้าง ในสายชีววิทยาสังเคราะห์ล่ะครับ AlphaGenome ช่วยอะไรได้บ้าง
ในด้านนี้ AlphaGenome ทำหน้าที่คล้ายๆ กับเป็นเครื่องมือทำนายผลค่ะ สมมติว่านักวิทยาศาสตร์อยากออกแบบลำดับ ดี เอ็น เอ ใหม่ ให้มันทำงานเฉพาะเจาะจงมากๆ เช่น อยากให้ยีนตัวนี้ทำงานเฉพาะในเซลล์สมองเท่านั้น
ครับ
AlphaGenome ทำนายก่อนได้เลยว่าลำดับที่ออกแบบมาหรือที่ปรับปรุงไปเนี่ย มันจะ work จริงไหม จะได้ผลตามที่คาดหวังหรือเปล่า
อ๋อ คือช่วยลดการลองผิดลองถูกในแลบไปได้เยอะเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ ประหยัดทั้งเวลาทั้งทรัพยากรไปได้มหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการปฏิวัติวงการเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้ามองในมุมกว้างขึ้นไปอีกสำหรับการวิจัยพื้นฐานเลยล่ะครับ การทำความเข้าใจกลไกหลักๆของจีโนม
อันนี้ก็มีประโยชน์มากค่ะ AlphaGenome ช่วยเร่งการทำแผนที่จีโนมได้เยอะเลย โดยเฉพาะการระบุส่วนสำคัญสำคัญใน non-coding region อย่างพวก enhancers หรือ promoters
พวกที่เป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดยีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกส่วนควบคุมการทำงานของยีนเนี่ย มันช่วยให้ระบุตำแหน่งพวกนี้ได้เร็วขึ้นมาก แม้จะเป็นบริเวณที่เราไม่เคยศึกษามาก่อนเลยก็ตาม
อืม
แล้วด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ลำดับยาวๆของมันเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เราค้นพบปฏิสัมพันธ์ หรือการทำงานร่วมกันแบบแปลกๆ ที่อยู่ไกลกันมากๆในจีโนม หรือเจอกลไกควบคุมยีนแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะคะ
ครอบคลุมมากๆครับ ตั้งแต่โรคไปจนถึงการค้นพบใหม่ๆ เลยทีเดียว อีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมากคือเรื่องโรคหายากครับ ปกติงานวิจัยด้านนี้จะยากและแพงมาก เพราะคนไข้น้อย
ใช่เลยค่ะ โรคหายากนี่เป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ แล้วหลาย ๆ ครั้งสาเหตุมันก็ซ่อนอยู่ใน non-coding ดี เอ็น เอ นี่แหละค่ะ เป็น variant ที่หายากมาก ๆ
ครับ
AlphaGenome ก็เลยเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยเร่งการค้นหาสาเหตุพวกนี้ให้เร็วขึ้น พอน่าจะเจอ variant ที่ต้องสงสัยแล้วเนี่ย ก็ยังใช้ เอ ไอ ช่วยทำความเข้าใจต่อได้อีก ว่า variant นั้นมันส่งผลต่อเซลล์ยังไงกันแน่ ในระดับโมเลกุล
ซึ่งอาจจะนำไปสู่เป้าหมายการรักษาใหม่ๆได้
ถูกต้องค่ะ อาจจะเจอจุดอ่อนหรือ pathway ที่ผิดปกติไป ซึ่งนำไปสู่การพัฒนายาหรือการรักษาแบบใหม่ ๆ ได้ ที่สำคัญคือกระบวนการทั้งหมดนี้มันอาจจะช่วยลดทั้งต้นทุน ทั้งเวลาทำให้การพัฒนาการรักษาโรคหายากเนี่ยมีความเป็นไปได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
สรุปได้ว่า AlphaGenome นี้มีศักยภาพสูงมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมทั้งวิธีที่เราเข้าใจโรค การออกแบบทางชีวภาพใหม่ ๆ แล้วก็การค้นพบทางวิทยาศาสตร์พื้นฐาน โดยเฉพาะการให้แสงสว่างกับส่วน non-coding ดี เอ็น เอ ที่เคยเป็นเหมือนกล่องดำมานาน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อนะคะว่า อืม ในเมื่อเรากำลังจะมีความสามารถในการเข้าใจหรืออาจจะถึงขั้นออกแบบลำดับ ดี เอ็น เอ ที่ควบคุมเซลล์ได้ละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เส้นแบ่งระหว่างการรักษา คือแก้สิ่งที่ผิดปกติ กับการปรับปรุงหรือ enhancement ทางชีวภาพในอนาคตเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน หรือมันจะกลายเป็นยังไงต่อไป อันนี้คงเป็นประเด็นใหญ่ที่เราต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ
น่าคิดมากเลยครับ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ